วันนี้นะครับเราจะมาฟังเพลงแม่ปลาบู่เวอร์ชั่นน้องเป่าปิงอ่าน้อง
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝันคงคา
โอ้
นางเอ๋ยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลามาล่อนลำล่อนแต่ลำแก่ลัวแต่ลำอ่อนเอาลำมาล่อนให้แค่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหนหรือจะตายในฝันของข้า
โห
สงสารนางเอ๋ยลำหาลำเลียนหาแม่ว่าบูทอง
โอ้สุดยอดมากน่ารักมากเลยฝากละคร mini heart หน่อย mini heart ให้คนดูหน่อยนี่ฝากน้องเป่าปิงด้วยนะครับ